ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คำพูดอ๋อมทำจุกอก มดดำ คชาภา เผยคำพูดอ๋อมทำจุกอกหลังเรื่องปูดจนทั้งประเทศรู้ ภายหลังจากที่โมอามินาพินิจได้ออกมาเล่าอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์ นมาศที่ป่วยเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจลามไปที่ปอด จนเข้ารับการผ่าตัดในวันนี้ทำแฟนๆส่งกำลังใจให้เจ้าตัวเป็นจำนวนมาก ล่าสุดมดดำ คชาภาตันเจริญได้เผยผ่านรายการตำหนิการให้สัมภาษณ์ของโมอามินา ซัดแรงว่าไม่ใช่ภรรยาจะออกมาพูดทำไมเรื่องแบบนี้ควรให้คนในครอบครัวอ๋อมเป็นคนพูดอีกทั้งเชื่อว่าอ๋อมก็ไม่ได้อยากให้บอกใครวันนั้นรู้อักษรย่อพยายามพูดว่าพระเอกอาการหนักแล้วจะว่าหิวแสงก็ได้เพราะคุยกับเขาตลอดฉันรักเขาฉันเป็นห่วงเป็นพี่น้องกันมาแม้จะอ่านข่าวอย่างเราต้องโทรไปบอกว่าเดี๋ยวจะอ่านข่าวนะไปเปิดดูนะเขาก็บอกว่าอย่าไปบอกเลยฉันก็อยากให้เขาพักผ่อนให้เยอะที่สุดอย่างที่รู้ว่าเขาเป็นมะเร็งอักษรย่อบอกตลอดฉันก็รู้ตลอดเพื่อนๆดารารู้หมดแต่ต้องการประคองจิตใจของเขาถ้ารู้ว่าเพื่อนต้องทำการรักษา ยี่สิบ ครั้งมันไม่ควรมีอะไรกระทบกระเทือนตัวเขาเองก็ค่อนข้างต้องการพักผ่อนฉันก็ได้แต่บอกว่าแกเป็นยังไงบ้างไม่ได้อยากให้ใครรู้ปรากฏว่าโมอามินาปรึกษาใครหรือยัง เดี๋ยวตบปากให้นะพูดแล้วก็ลำบากใจวันนี้โมออกมาบอกว่าอ๋อมตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ตุลาคมปีหกห้ามีชิ้นเนื้อสิบสองเซนอยู่ข้างบนบริเวณหัวใจแล้วลามมาปอดทำการรักษามาแล้ว ห้าถึงหก ครั้งตอนนี้ชิ้นเนื้อเล็กลงตอนแรกวิธีการรักษาต้องผ่าออกแต่ต้องลุ้นว่าการรักษาตอบสนองหรือเปล่า มันต้องเล็กลงเพื่อผ่าตัดได้ปรากฏว่าอ๋อม ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆในวงการดีมาตลอดฉันก็ไม่อยากพูดทำนองว่าอ๋อมเป็นนะ ไม่อยากให้อะไรกระทบจิตใจตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้ อยากให้จำภาพแข็งแรงอย่าลืมว่าอ๋อมเป็นพระเอกมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะวันนี้โมสารแนมาเฉลยว่าเป็นอ๋อมอรรคพันธ์ควรรักษาสิทธิส่วนบุคคลให้เขาพูดเองไม่รู้ว่าสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงเขาอาจไม่ได้อยากเป็นข่าวก็ได้เราอ่านใจเขาไม่ออกหรอกเอาง่ายๆเป็นสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าฉะนั้นควรเป็นผู้จัดการเขาหรือพ่อแม่เขาหรือคนในครอบครัวของเขาออกมาพูดโมอามินาไม่ใช่ภรรยาไม่ต้องออกมาพูดเมื่อออกมาพูดแล้วช่วงบ่ายทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้อ๋อม แต่อ๋อมกำลังใจดีแล้วน้องก็พักรักษาตัวพ่อแม่ก็ดูแลลูกเขา มันไม่ใช่ข่าวดาราเลิกกันดารามีภรรยาน้อย มันเกี่ยวกับความป่วย ความเจ็บของคน เขาอาจจะคิดว่าอีกสักแป๊บหนึ่งรอให้มีสัญญาณที่ดี น้องเข้มแข็ง แล้วค่อยออกมาบอกดีกว่าไหม ทุกคนก็อยากแค่รอ นี่คือความหวังของเพื่อนๆ และคนสนิททุกคน ฉันไม่ได้สนิทมาก แต่ให้กำลังใจมาตลอด อ๋อมยังสู้ และกำลังใจจากครอบครัว คนรอบข้าง ดีมากๆ แถมผลการรักษาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็พิมพ์ข้อความไปคุยด้วยบ่อย ตลอดเวลาที่อ๋อมพูดกับฉัน พี่มด ออกไป ผมจะมีงานไหม ฉันบอกอ๋อม รับประกัน ถ้ายังอยู่ในวงการ มีงานแน่นอน ฉันบอกแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ